สวัสดีครับ ผมซินแส หลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันที่ 11 นะครับ กรกฎาคม 2564 นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ สู่ วิกฤตค่อนข้าง หนักหน่อยนะครับ ของโรคระบาดโควิดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ ไปไหนมาไหนก็ต้องสำรวจพื้นที่นะครับ ว่าตอนนี้โรคระบาดโควิดเนี่ยค่อนข้างจะไปทุกหย่อมย่าแล้วนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของงาน นะครับ หรือสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับ ก็ควรจะอยู่บ้านนะครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆนะครับ แต่ ที่ผมจะพยากรณ์เนี่ย ก็คือจะเป็นช่วงของสัปดาห์ นี้นะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์นี้นะครับ จนถึงประมาณวัน พุธพฤหัสประมาณนี้นะครับผมวันนี้เราจะ ไล่ภาพรวมของราศีนะครับ คนไหนเกิดราศีอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด4กลุ่มนะครับ จะเริ่มจากกลุ่มที่เรียกว่ามี ช่วงของวิกฤตการณ์เรื่องของโรคระบาดเนี่ย ค่อนข้างจะหนักอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะมาวิเคราะห์ว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีหนักเบา เป็นยังไงบ้างนะครับผม คนไหนเห็นแล้วนะครับ ก็ช่วยพิมพ์มานิดนึงว่าคุณเกิดราศีอะไรนะครับ ผม เดี๋ยวผมก็ สักระยะหนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มนะครับผมก็มี ราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิก ธนูมังกรกุมและราศีมีนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแต่ถ้าคนไหนต้องการดูย้อนหลังก็ ค่อยมาว่ากันถ้าตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะฮะ กลุ่มแรกนะครับ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับว่าจะมีหนักเบายังไงบ้างในช่วงของ ภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ย อาจจะสอดคล้องกับช่วงของวิกฤตนะครับก็คือช่วงนี้ต้อง เขาเรียกว่าประหยัดมัธยัสถ์เข้าไว้จะดีกว่าต่อให้คนไหนเป็นหนี้อยู่ในช่วงของ สัปดาห์ที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้ก็ควรจะต้องรัดกุมเรื่องของเงินทองในเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆถ้าอยากจะมีอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่ให้ชะลอไปก่อนในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับแต่ถ้าคนไหนมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะครับในกลุ่มนี้ การจะไปขอหยิบยืมเงินใครตอนนี้คงจะลำบากนะครับถ้าเป็นไปได้ก็พยายามถ้า ละแวกแถวบ้านเนี่ย นะครับเอาแค่ละแวกแถวบ้านพอนะครับเราก็ไป เขาเรียกว่าให้ทานสุนัขให้ทานสัตว์ก็พอนะครับเป็นการเสริมดวงและพยายามนั่ง สมาธิ สวดมนต์และ เขาเรียกว่ากรวดน้ำนะครับช่วงนี้จะเป็นการเสริมดวงเรื่องของการเงิน เป็นหลักนะครับในกลุ่มนี้ คือ ว่ากันง่ายๆว่าสัปดาห์นี้ต้องประหยัดมัธยัสถ์นั่นเองนะครับก็คือมีราศี พฤษภพิจิกและก็ราศีมังกรนะครับพฤษภพิจิกและราศีมังกรนะครับแต่ ในกลุ่มนี้เบาบางหน่อยก็คือราศีมังกรจะสบายหน่อยหนึ่งนะครับจะไม่กังวลเท่ากับ พฤษภและพิจิกนั่นเองนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปให้ทำอย่างที่บอกนะครับวิธีเสริมดวงเพราะว่าตอนนี้วิกฤตการณ์โควิดเนี่ยค่อนข้างจะหนักก็ ไปให้อาหารสัตว์นะครับที่อยู่ละแวกบ้านของเราหรือว่าท้องถิ่นใกล้ๆของเราก็พอนะครับ ก็เป็นการเสริมดวงชะตาให้เราสร้างบารมีนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้ในช่วงของสัปดาห์นี้จะไปหนักเรื่องเงินเรื่องทองที่เราต้องประหยัดแต่ถ้าคนไหนอยากมีอยากได้นู่นได้นี่ตอนนี้ ละไปก่อนแล้วกันนะครับไม่เช่นนั้นจะ มีปัญหาได้นะครับ ต่อมานะครับกลุ่มต่อมากลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่2เนี่ยท่าทางจะอุปสรรคเยอะนะครับในสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยรวมไปถึงการเจ็บป่วยต้องระวังเรื่องของโรคระบาดโควิดรวมไปถึงเรื่องความ เจ็บช้ำเรื่องของ งานด้วยนะครับปวดใจ รวมไปถึงเจ้านายคุณกำลังจะ คือพูดง่ายว่ามีเรื่องเครียดนะครับเจ้านายคุณหรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจตอนเนี้ยลูกค้าคุณค่อนข้างจะเลือกมากในสินค้าของคุณนั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับตรงนี้ต้อง ดูดีๆนะครับเพราะบางทีคุณอาจจะเครียดแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกนอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะครับ วิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับต้องพยายาม ฝึกนั่งสมาธิหรือนอนสมาธิไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ไป ถวายโลงศพนะครับในกลุ่มนี้นะฮะแต่ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็คงจะลำบากถ้าแนะนำได้ก็คือให้นอนสมาธินะครับแล้วจะดีเพราะว่าจะได้หลับไปเลยนะครับต้องพักผ่อนให้เยอะไม่เช่นนั้นคุณจะมีโรคซึมเศร้าก็ได้และต้องระวังเรื่องของโรคระบาดด้วยถ้าไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังหน่อยแล้วกันในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ก็คือมีราศีกรกฎราศีกันและราศีกุมนะครับแต่เบาบางที่สุดก็คือราศี กันนั่นเองนะครับแต่ต้องระวังเรื่องของเจ้านายคุณจะเคี่ยว เข็นทั้งนั้นที่ตอนนี้อุปสรรคเยอะแต่เจ้านายก็ยังกดดันในการทำงานของคุณอยู่บางทีงานคุณเอามาทำที่บ้านก็จริงแต่เจ้านายก็ยังจ้ำจี้จ้ำไชกับคุณอยู่เขาก็ค่อนข้างจะซีเรียสแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่ควรจะกดดันตัวเองแล้วทำตัวสบายๆและจะเป็นการดีของตัวคุณนะครับ ในกลุ่มนี้เบาบางสุดก็คือราศีกันนั่นเองนะครับ ผมขอผ่านกลุ่มที่2ไปนะครับ ต่อมากลุ่มที่3แล้วนะครับถ้าคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับ กลุ่มที่3แล้วนะครับ กลุ่มที่3เนี่ยต้องระวังเรื่องรักชู้สาวต้องระวังเรื่องความรัก ที่ เพิ่งกำลังจะก่อตัวแต่กลายอยู่ๆก็กลายเป็นบุคคลที่3ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของความรักนั่นเองนะครับต้องระมัดระวังหน่อยหรือเรื่องการติดต่อประสานงานก็แล้วแต่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะได้งานแต่ทำให้รู้สึกว่าเกิดความผิดพลาดนะครับเพราะว่าจาก วิกฤตการณ์เรื่องของโรคระบาดด้วยก็ได้บางทีตอนนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเผอิญไปดีลงานแล้วลูกค้าคุณตอบตกลงแล้วกำลังจะโอนเงินแต่จังหวะไม่ดีเจอโรคระบาดโควิดเลย เขาเลยขอปฏิเสธไปก่อนก็ได้นะครับก็คือต้องระวังเรื่องการคาดหวังและทำให้คุณผิดหวังนะครับแต่จะไปหนักเรื่องความรักนะครับต้องระวังบุคคลที่3ทำให้คุณอกหักได้ง่ายๆต้องระมัดระวังหน่อยนะครับในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็คือมีราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะครับแต่ราศีธนูจะเบาบางเขานิดนึงนะครับผม แล้ว วิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับก็ให้ไป ไหว้พระพิฆเนศก็ได้นะครับพระพรหมก็ดีนะครับพระพิฆเนศหรือพระพรหมก็ได้นะครับก็จะเป็นการเสริมดวงเรื่องของความรักนะครับก็ได้นะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของเสน่หาในการทำงานด้วยก็ได้เช่นกันนะครับหรือไม่ก็หาพระเมตตาต่างๆนะครับแล้วจะเป็นการดีสำหรับการเสริมดวงชะตาในกลุ่มนี้นะครับแต่ราศีธนูจะเบาบางเขาหน่อยนึงนะครับ ผมขอผ่านคนกลุ่มนี้ไปนะครับแล้วมากลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับผม จะหนักไปเรื่องของอะไรหรือจะมีจุดเด่นของอะไรนะครับ ตอนนี้คุณถ้าเกิดคนไหนทำงานเกี่ยวกับเรื่องสินค้านำเข้าต่อให้เป็นวิกฤตการณ์เรื่องของโรคระบาดโควิดสิ่งที่คุณกังวลอยู่ก็บอกได้เลยอาจจะกังวลในช่วงระยะหนึ่งแต่ว่า คุณกำลังได้ข่าวดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานที่คุณสั่งสินค้าไปนะครับถ้าเป็น import export เนี่ยจะกลายเป็นเรื่องดีแต่อาจจะไม่ได้เรื่องดีในช่วงของระยะ หรือคุณมีการติดต่อประสานไปแล้วนะครับแล้วกำลังได้คำตอบที่ดีนะครับรวมไปถึงคนไหนเก่งด้านภาษาเนี่ยจะได้เปรียบคุณอาจจะได้งานเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่า work from home แต่เป็นการได้การแปลภาษาแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คือในกลุ่มนี้ก็จะคือมีราศี เมถุนนะครับ ราศีตุลและราศีมีนนะครับราศีเมถุนราศีตุลและราศีมีนนะครับและอีกเรื่องนึงคุณจะได้โชคลาภกับสิ่งที่ คุณ ไป บนมาหรือไปขอกล่าวมารวมไปถึง คนที่อยู่แดนไกลจะให้โชคลาภกับคุณถ้าคุณมีเพื่อนหรือพี่น้องที่อยู่แดนไกลเขาจะช่วยเหลือคุณนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหรือคนที่อยู่แดนไกลจะให้โชคลาภจาก ให้โชคลาภกับคุณก็ได้ในกลุ่มนี้นะครับก็ลองถามไถ่เรื่องของอายุเขา นะครับที่อยู่อาศัยของเขา เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่อยู่อาศัยของตัวคุณก็ได้นะครับ อาจจะได้โชคเข้ามานะครับผมตอนนี้อุปสรรคหลายๆจะได้รับการ คุ้มครองนะครับถ้าเกิดตอนไหนคนไหนนะครับมีหนี้สินอยู่คุณจะได้รับการช่วยเหลืออยู่นั่นแหละนะครับผมในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้โดดเด่นและเบาบางที่สุดก็คือราศีตุลนะครับถ้าอุปสรรคเยอะหน่อย ในสัปดาห์ที่ถึงเนี้ย คุณจะได้รับการช่วยเหลือแบ่งเบานะครับส่วนถ้าเกิดคนไหน ไม่มีปัญหาอะไรก็จะยิ่งกลายเป็นเรื่องดีเข้าไปอีกนะครับ ในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีตุลปัญหาก็จะน้อยสุดด้วยนะครับราศีตุลนะครับก็อีก2ราศีก็จะอยู่ในเกณฑ์กลางๆแต่ก็ยังได้รับการช่วยเหลือได้รับการแบ่งเบาอยู่นะครับก็ผมซินแส หลี่หมงนะครับก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่ม ครบทุกราศีแล้วนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับผมก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับผมจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีนะครับ